English Service at Home by KruBik ค่ะ กลับมากับ KruBik นะคะ ในรายการ English Service at Home by KruBik นะคะ เราจะมานำเสนอนะคะ การเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ที่เน้นเรื่องเสียงโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของเสียงเนี่ยนะคะ จะเป็นสิ่งที่สำคัญในการพูดนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญในการพูดและก็การฟังจากเจ้าของภาษานะคะ เน้นเลยนะคะ KruBik จะเน้นในเรื่องของทักษะการฟังและการพูดของเจ้าของภาษานะคะ เพราะว่าอย่างไวยากรณ์อะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะไปซื้อหนังสือมาอ่านได้ หรือว่าไปเรียนที่สถาบันสถาบันภาษา BaanKruBik ได้นะคะอ่าองค์ประกอบของการออกเสียงในภาษาอังกฤษนะคะ KruBik จะเล่าให้ฟังให้ท่านผู้ฟังเนี่ยนะคะ ฟังว่าในการออกเสียงเนี่ยนะคะ องค์ประกอบเนี่ยมันมีหลายๆอย่างนะคะ การพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาใดๆเนี่ยให้ได้ดีก็ต้องอาศัยทักษะทางด้านภาษาและการออกเสียงนะคะ KruBik จะเน้นจุดนี้นะคะ และการออกเสียง ซึ่ง KruBik จะขอแยกแยะโดยสังเขปนะคะว่าทักษะเหล่านี้มีอะไรบ้าง มีทักษะทางด้านภาษานะคะ ส่วนแรกเลยนะคะก็คือไวยากรณ์ซึ่งเราเรียนกันมาตั้งแต่ประถมนะคะ จนปริญญาตรีปริญญาโทเราก็ยังเรียนไวยากรณ์กันอยู่ใช่ไหมคะ ไวยากรณ์นะคะก็เป็นกฎเกณฑ์ของการเรียบเรียงคำในภาษาเบื้องต้นที่เรารู้จักกัน และคล้ายกับเสียงในภาษาไทยก็คือเรื่องเดิมๆค่ะ ประธานกริยาและก็กรรมนะคะ แต่ไวยากรณ์ในภาษาอังกฤษมีเรื่องยุ้มยิ้มมากกว่าภาษาไทยเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับคนไทยค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยไว้ KruBik จะถ่ายทอดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าในตรงนี้จะทำให้ท่านผู้ฟังเนี่ยต่างก่อนนะคะ เกิดความต่างก่อนว่าที่เวลาเราฟังเจ้าของภาษาเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ยเกิดจากอะไรตรงนี้นะคะ ก็คือเวลาที่ท่านรับชมรับฟังเนี่ยอย่างไวยากรณ์เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องเรียนแล้วต้องเห็นตัวหนังสือไปด้วย หรือว่าเห็นชีตเห็นเนื้อหาด้วย แต่ว่าจะเน้นเรื่องคำศัพท์นะคะ แล้วก็การออกเสียงอย่างถูกต้องให้กับท่านผู้ฟังนะคะอ่าในส่วนต่อไปเมื่อพูดไปแล้วครั้งแรกคือไวยากรณ์ ครั้งที่สองก็คือคำศัพท์นะคะ vocabulary ค่ะคำศัพท์เนี่ยนะคะ คนไทยเนี่ยท่องกันอยู่แล้วขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าการเรียนคำศัพท์ในภาษาอังกฤษ ซึ่งเด็กๆมักจะท่องคำแปลกันเฉยๆ หรือว่าบางคนก็ตอนนี้ยังท่องคำแปลกันอยู่ใช่ไหมคะ เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะคะ มันใช้ได้กับคำศัพท์ง่ายๆ เท่านั้นเอง เช่น เวลาเราท่องว่า dog อ่าที่แปลว่าหมาหรือสุนัขใช่ไหมคะ cat แมว fish ปลาอย่างเงี้ย มันก็คือมันยังไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องอะค่ะ การท่องศัพท์เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วต้องรู้ถึงความหมายนะคะ ไม่ใช่คำแปลอย่างเดียว ความหมายคืออะไรอ่าบางคนก็บอกว่าก็นั่นไง dog สุนัขอ่าก็นั่นแหละคือคำแปลนั่นแหละคือความหมาย ความหมายนี้มันถึงนะคะ ความหมายนี้มันถึงกว่าคำแปลนะคะ มันคือคุณรู้ว่าคำนั้นๆใช้ในสถานการณ์ไหนแล้วความหมายอะไรนะคะ KruBik เน้นย้ำตรงที่คำว่าใช้ในสถานการณ์ไหนแล้วหมายความว่าอะไรเราต้องรู้ด้วยนะคะ เพราะว่าคำในภาษาอังกฤษหนึ่งคำเนี่ยนะคะ สามารถที่จะ แปลได้ที่เขาบอกว่าภาษาภาษาอังกฤษดิ้นได้อะค่ะนะตรงส่วนนี้นั่นเองนะคะอ่าแล้วก็ต้องรู้วิธีใช้อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องไวยากรณ์บางทีบางคำต้องเป็นคำคุณศัพท์หรือคำกริยาเป็นได้ทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเมื่อคำคุณศัพท์แปลว่าอะไรคำกริยาแปลว่าอย่างไรนะคะเช่นคำว่านะคะครูบิ๊กจะยกตัวอย่างคำว่า interest interest นะคะ interest นั่นเองที่เราออกเสียงกันก็คือสนใจแต่มันจะมีคำว่า interest ที่ใส่ ed เข้าไปนะคะ interested interested หมายความว่ารู้สึกสนใจเวลาใช้ก็ต้องพูดว่าอ่าต้องใช้คำว่า interested นะคะก็คือที่สะกด I N T E R E S T E D คำนั้นนะคะที่เวลาเราพูดว่าบางคนก็บอกว่า I am interesting I am interesting อันนั้นผิดนะคะเพราะว่าถ้าใช้ความรู้สึกเข้าไปเนี่ยเราจะต้องใช้ลงคำนั้นเนี่ยนะคะคำว่า interest ต้องลงท้ายด้วย ed พอออกเสียง ed ปุ๊บอ่าพอใส่ขอโทษค่ะพอใส่ ed เข้าไปปุ๊บก็จะต้องออกเป็น tit ไม่ใช่เต็ดที่เราออกกันโดยทั่วๆไปอันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะที่เราฟังเจ้าของภาษาเนี่ยสื่อสารกันไม่มีประสิทธิภาพแล้วไม่เข้าใจนะคะจับใจความไม่ได้ทำให้ทำไมคะไม่อยากจะสื่อสารอีกต่อไปธุรกิจก็ล้มเหลวนะคะเนี่ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเช่นคำว่า interest นะคะแล้วก็เติม ed เข้าไปหมายถึงความรู้สึกใช้กับ verb to be I ก็ใช้คู่กับ am อย่างนี้เป็นต้นนะคะยกตัวอย่างอ่ะบอกว่าฉันรู้สึกสนใจ I am interested หรือพูดย่อ I'm interested นะคะเป็นต้นจำไว้นะคะว่าความรู้สึกลงท้ายด้วย ed นะคะต่อไปค่ะ อย่างคำไหน ที่เราอ่านไม่ออกนะคะคำไหนที่เราอ่านไม่ออกเนี่ยเราจะต้องนะคะคนไทยเนี่ยอย่างหนึ่งเลยมาใช้พจนานุกรมไทยอังกฤษนะคะไทยอังกฤษเนี่ยจะทำให้ ท่านผู้ฟังเนี่ยก็คือมัน นึกออกไหมคะว่าไทยอังกฤษเนี่ยเรา มันมันเป็นเซนส์ของคนไทยอ่ะมันไม่ใช่ของเจ้าของภาษาจริงๆแล้วเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะต้องใช้พจนานุกรมที่เป็นอังกฤษอังกฤษนะคะเพราะว่ามันจะมีส่วนที่เป็น ตัวเน้นนะคะตัวเน้นนั่นคือ stress นะคะในแต่ละพยางค์ว่าคุณจะต้อง stress ตรงไหนและออกเสียงอย่างไร ค่ะตรงนี้ก็คือจะครูบิ๊กจะมาเน้นความต่างของตรงนี้ให้นะคะว่าการใช้ภาษาไทยแทนการออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าอย่างไรแล้วเสียงในภาษาไทยไม่ครอบคลุมเสียงในภาษาอังกฤษหมดทุกเสียงนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวในครั้งต่อไปนะคะครูบิ๊กจะนำเสนอในเรื่องของสำนวนของภาษาพูดที่เกี่ยวกับเสียงโดยเฉพาะเลยนะคะเพื่อให้เกิดความต่างอย่าลืมติดตามกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ